กิ้วกิ้วกราบกราบสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ครูย้งวันนี้จะมาดูนี่นะฮะ เป็ดพะโล้นะฮะ วิธีการทำเป็ดพะโล้เพื่อจะไปทำข้าวหน้าเป็ดนะข้าวหน้าเป็ดนะฮะ เมนูอร่อยๆน่ารับประทานนะข้าวหน้าเป็ดนะฮะ เดี๋ยวสูตรการทำเป็ดพะโล้นะฮะ จะเขียนไว้ใต้คลิปแล้วเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยกับครัวคุณย้งรับรองกินแล้วจะกิ้วกิ้วกราบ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  นะ กินแล้วจะร้องเหมือนเป็ดเลยนะฮะ <laughs> อร่อยอร่อยฮะรับรอง นะ เป็ดพะโล้นะฮะ ทานกับข้าวเราก็จะเรียกว่าข้าวหน้าเป็ด ข้าวหน้าเป็ด นะเขาจะไม่เรียกว่าข้าวราดเป็ดนะแปลกนะ ทำไมไม่เรียกข้าวราดเป็ดอ่ะ เวลาข้าวแกงนะเรียกข้าวราดแกงเลย นะ นี่นะครับแปลกนะ เมนูอร่อยๆน่ารับประทานนะ ส่วนประกอบต่างๆในการทำเป็ดพะโล้เดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปแล้วเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยครับ รับรองอร่อยๆแน่นอนนะ ข้าวหน้าเป็ดนี่ก็จะทานกับ เรียกผักนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก กวางตุ้งก็ได้หรือว่าผักคะน้าก็ได้นะฮะ ก่อนจะทานข้าวหน้าเป็ดก็ต้อง ใส่น้ำพะโล้ด้วยนะราดน้ำพะโล้ลงไป นะราดน้ำพะโล้ นะ ราดน้ำพะโล้นะ นี่ใส่ลงไปเลย นะ เป็ดมันก็จะร้องกาบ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 แล้วเราก็จะกินได้ รับรองอร่อย เมนูเป็ดก็จะมีหลายๆอย่างนะเป็ดย่าง นะ เป็ดพะโล้ แล้วมีอะไรอีก
เป็ดย่างอบน้ำผึ้ง
เป็ดอบน้ำผึ้ง แล้วเป็ดอะไร เป็ด กาบกาบกาบ
เป็ดกวางเจา
<laughs> ฮะเป็ดกาบกาบกาบแล้วเป็ดอะไรอ่ะเป็ดเสียบไม้มีไหม
เป็ดปักกิ่ง
ถ้าไปแถว เมืองจีนนะแถวปักกิ่งนะประตูชัยนะก็ไปกินเป็ดปักกิ่งนะ เป็ดปักกิ่งสูตรเด็ดเลยนะ แถวประตูชัยนะ ทางรถไฟที่จะไปทิเบตนะ นี่นะ แต่วันนี้เราไม่ได้ไปทิเบตนะเรามากินเป็ด นะพะโล้นะเมืองไทยนะ นี่นะเมนูอร่อยอร่อยฮะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ๊ง กดกระดิ่งก้าบๆนะอย่าลืมนะฮะ ช่วยดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับไปละ กราบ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